จารย์เอไอพาเลาะ สวัสดีครับผม เช้านี้พาเลาะไปทุ่งนาครับผม ตรงนี้เป็นเส้นทางไปทุ่งนาอีกแปลงหนึ่งครับผม เส้นทางตรงนี้ก็ยังคงเป็นเส้นทางดินอยู่ครับผม ยังไม่มีหินคลุก ยังไม่มีทางปูนเหมือนที่อื่น ยังเป็นทางดินทราย ฝนตก 2 คืน แต่ว่าตกไม่หนักครับผม ก็เลยว่าจะไปดูน้ำที่ทุ่งนา ว่าจะมีน้ำเต็มทุ่งนาไหม ไปกันครับผม ก็เส้นทางก็ยังลำบากอยู่ครับผม เพราะว่าบางพื้นที่มันมีน้ำติดแอ่งกระทะอยู่ตรงนี้ ถ้าเอารถใหญ่มาก็น่าจะติด เราเลยต้องเอามอเตอร์ไซค์มา จากบ้านมาถึงทุ่งนานี่ก็ไกลเหมือนกันครับผม ประมาณ 2 กิโลกว่า เพราะว่ามันเป็นทางอ้อมครับ ทางตรงมันตัดมาไม่ได้ เราเลยต้องวิ่งทางอ้อม สองข้างทางก็จะเป็นสวนยางพาราครับผม จารย์เอไอพาเลาะ จัดให้เช้านี้ครับผม โอ้ยโย